สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ ผมกะ มายิงปลาครับผม มาจอบเบิ่งน้ำครับ จอบเบิ่งน้ำเบิ่งปลาครับ ว่าน้ำใสหรือยังครับผมท่านผู้ชมกะใส ขึ้นหลายแล้วครับน้ำก็ได้ครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าหากจักสีโศกสีมานบ่ครับยังบ่เห็นปลาอยู่ครับผม ถ้าบ่ได้ปลากะถือว่ามาชมบรรยากาศครับ ตามห้วยตามห้องครับ ที่เก่าที่เดิมครับผมท่านผู้ชม ได้กะรอลุ้นกันไปเบิ่งครับผม ว่าสิโศกสิมานบ่ครับมื้อนี้ ถ้าบ่ได้ก็ถือว่ามาชมบรรยากาศไปสั่นละครับผมท่านผู้ชม มาคนเดียวครับ บ่าววันเพิ่นว่าสิตามมานำหลังครับผม เลยมาถาเพิ่นครับ ลองเบิ่งครับผม ครับอยู่ แล้วครับ อยู่แล้วครับโอ้โหครับ โอ้โหครับ ถ่ายบ่อันนั้นปานใดครับผม ท่านผู้ชม โอ้ยถือบินบินครับผมโอ้ ย ถือบินบินเลยครับ โอ้ย ขออนุญาตเลยครับ อันนี้ครับผม เห็นแล้วครับ ไม่เตือนครับ ยังไงก็เอาแต้มไปก่อนครับผม ยอดนะครับ สวยครับ ใส่แว่นเนาะ มันถึงเพื่ออะไรวะเนี่ย
บ่เห็นเลยว่ะ
อันนี้ แนวลอยตรงเดงตรงเดงอยู่ โอ้มันยิงยาก เห็นบ่
คอย
มึงเนี่ยพุ่นน่ะปลาเนี่ยลอย
บ่เห็นดอก อยู่หม่องใด
มันคอยว่าติอย่าง
แม่น
โอ้ไปแล้วแล้ว โอ้ย บ่ถือเลย มันคือบ่นิ่งแน่ถ้ามันนิ่งๆได้การโลด ปลาลอยเว้ย มาฮอดบ้านฮอดซองแล้วครับมันสรุปปลาคอแต้มเดียวครับ <laughs> ยิงปลาลอยครับ
มันต่ำบ่นี่คือเอาตรงนี้บ่
ขาด หลาย ปลาวันไปน้ำหลังกับบ่ได้จักแต้มครับผม ก็เลยกลับมาเฮ็ดคอกไก่ครับ <laughs> บ่แม่นคอกไก่ไหม นานพักครับ อ้อมไก่ครับ ผมครับพานเบครับโอ้ยพานเบกับพี่บ่าไปน้ำครับผมวันนี้
คือหลุมนี่
<laughs> นอนอยู่ครับ ในประชาชน สรุปแล้วมื้อนี้คือสิได้ต้มไก่แล้วครับมื้อนี้
หมกไก่ผมอีกแล้วครับพี่น้อง
<laughs> มุมต้มไก่
ปลาได้กินต้มไก่ครับพี่น้องหาใช้ได้
ครับมานี่แหละ ครับผมคลิปหน้ายังพบพ้อกันใหม่เด้อครับไปยิงปลาคือเก่าแล้วครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้า